ไปทุ่งนา เออหวัดดีกันหวัดดีกันหวัดดีก่อนหวัดดี เอฟ ซี ครับ มื้อนี้จักล้อเฮานี่สิบล้อดิ สิบล้อบ่ เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
เออเอาหวัดดี อืม
กดติดตาม
มาแล้วทีมงานมาแล้วทีมงาน น้องเมฆเลย
แบบ
ระวังผมด้วยนะ
อ่ะ
ตอนนี้รูปแบบอยู่อยู่
อ่ะทีมงานเราไปออกกำลังกันนะครับวันนี้
เอ ล้อ
เด็กๆจะไปทุ่ง
เด็กๆไป
เด็กๆจะไป
ทำอะไร
ไปเลย
มา
ไปแล้วทุ่งนาเรา อาดลาดเลยเรา
ก็จะถ่ายวิวนะ ถ่ายถ่ายวิว
สิบล้อ เดิงเอาก็บ่เดิงให้ยืดไหม
อะไรอ่ะโอ้ยมีหลุม
เออเอาเห็นไหม
ใครขับรถเนี่ยมีหลุมด้วย มีแบตกัน มีแบตเอ้าไง ว้าวมีไก่ไก่
เอามีรถไหม เนี่ยตามทงไฮทงหน้านะครับตามทงไฮทงหน้า บรรยากาศดีครับช่วงระยะนี้ อากาศดียามแลง
สวย
ไปทงไปทานะครับ เขามี
น้ำน้ำน้ำ นี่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 
อ่าเยี่ยม
ดูพี่ไอไปไกลกว่าเรา โอ้ยตอนไหนใจ นี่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 ไหมแน่นอน
โอเคครับ
เอ้า
นะครับบรรยากาศครับวันนี้เราไปให้กันนะครับไปทุ่งนา บรรยากาศ
ไก่ไม่ได้
ครับ บรรทุกรถสิบล้อรถพ่วง ครับบรรยากาศครับ
มีใครอยู่ไหม จะจะพูดเพราะว่ามีใครอยู่ไหม
ตรงไฮตรงหน้าครับ ไปบุก
ไม่มีเลยไม่มีเลย แม่แล้ว นี่ ถ้าถ้าหนูอ่ะ ถ้ามาจากที่นี่เมื่อไหร่หนูจะรีบลงมาเล่น
สวัสดีก่อนสวัสดี เอฟซี
สวัสดีค่ะ
เออน้องโฟ
เอาเขาว่าให้เข้าบ้านบอก
ไม่ให้เข้าบ้าน
ฮะ
พี่เมฆกันประตูไว้เนี่ย พี่เมฆ
ลุงเรียกดิคุณ
ไม่ให้เข้าบ้านเหรอ
ไม่ให้เปิดอ่ะ ทำไงเนี่ย จะเข้าได้ไง
นู่นปลาต้อรออยู่นู้น
ได้แล้วได้แล้ว
ไหวแล้ว
ไปเร็วเร็ว
เอา
ไก่เต็มเลย
เก็บเข้าไป
แล้วไงไปไหน
ไอ้ยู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 รถจักรยาน เฮ้ย
โอเค
อะไร
ไปเข้าไป
เฮ้ยตีด้วย
มาหอดสนามกีฬาแบดมินตันเลยครับ ตอนนี้ เอาน้องตังบัดดี เอฟ ซี หน่อยจ้าบัดดีจ้า โค้ช ชุดสีแดงยังกำลังเตรียมแมสที่จะใส่อยู่
อันไม่ใช่แม่พี่อ้อนมาเป็นแม่หนูมันพังให้พี่อ้อนซ่อมให้
ใช่ไหม วันนี้จะตีจะตีลงคู่กับใคร
นะกูไม่ตีหรอกนะถูก
กับน้องโฟเนาะ
กับพี่โฟแล้วกับพี่อ้อนพี่อา
โอเค
ยพี่อายยังมามาพี่อ้อนอยากได้แบบนี้
เดี๋ยวรอแป๊บ
อย่าเหลืองกันอย่าเหลือง
กำลังทีมเตรียมกำลังมุ่งสู่ทีมชาติ นะครับ
ไปแล้ว
กรรมการออกมาก่อนกรรมการกรรมการเสื้อแดงออกมาก่อน
สตางค์
อยู่ที่นี่มีแต่เด็กๆเอ้า กรรมการออกมากรรมการออกมากรรมการ
กรรมการหัวกระชักแล้ว กรรมการเก็บมากัน
ตีเข้าไปแล้ว
โค้ชเมฆออกมาโค้ชเมฆเร็ว
ตัวปวดด้วยนะ เนื้อเจ็บเนื้อ ว่าเด็ดตีดอก ว่าเด็ดตีดอก นี่เวลานักกีฬาเขาที่เสิร์ฟเขาต้องห่วงก็จะเสิร์ฟ การเล่น อันนี้เราของจริงอันนี้ไม่ได้ตาเลย อันนี้เราของจริง
สัมภาษณ์นักกีฬาสัมภาษณ์นักกีฬา
เนี่ยเวลาเขาสิเสิร์ฟ
เอาลูกมา
พี่อ้อนหลบทำไมอ่ะ
เอาก็ตั้งกันตีเนี่ยเพื่อหลบจริง
ตีเขา
การ
คนเก็บลูกให้ดีเถอะวะ
เอ้ยแห้งพอด
ได้ได้ได้
การเล่น อันนี้เหลืองนะหัว เฮ้ยเท่ เจ้าลูกแบนยอดเจ้าไม่ได้เลยกัน อันตราย หลับเร็วๆ น่ะ โดนโดน
อะไรอยากเป็นอะไร ได้นะจะได้หรือมัน
โยนน้องนี่โยนน้องนี่
อีอายกับอีน้ำด้วย
เอางงงง งงไปไก่ตาแตกเลย
ไอ้กู
ไปเสือกไก่หลายคือ ห้า
เอาเสิร์ฟแล้วดีเดี๋ยวจะส่งทีมชาติ
ทีมทีมตำรวจยังไม่ได้ไป
โค้ชออกมาเนี่ยโค้ช
ว้าว
โค้ชเมฆโค้ชเมฆออกมา
ไปอยู่ทาง
กีฬากีฬา
น่ะเห็นบ้องเหลืองหลายมึงนั่นล่ะ
กีฬาฆ่ากันแล้ว
เฮ้ย
หืม
มันหนูไหน สูงเกิน
อะไรนะ
มันหนูไหน
มันเหลืองหลายมันเหลืองหลาย
อ๋อ
นี่อาย
มันเหลืองหลายวะซ่าน
โอเคโอเค
เนี่ย
ครับซอยสนับสนุนนะครับนักกีฬารุ่นเยาว์
ตำบลว่าเดี๋ยวไปแข่งอยู่
ส่งจะส่ง
พี่แม่มาให้เพื่อน
ทีมชาติ
เดี๋ยวขึ้น
ตัง
นักกีฬา
ให้
ทีมงานทีมชาติ
ไปเก็บแน่
นะครับ นี่ครับโค้ช
โอเค โอเค
ให้มาที่ตังตีกันแล้วค่ะ
กด subscribe กดถูกอกถูกใจความก็กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อน ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีความสุขความเจริญลำลำรวยๆเป็นมหาเศรษฐี มื้อนี้ขอสวัสดีครับ